ขาเหมือนที่นุ่มบอกไว้นะคะ วันนี้ค่ะกับมาลัยกรสวยๆนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบคุณลูกค้าขาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้านะคะสอบถามเข้ามาบอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าจ๋าขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซนค่ะ ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรคุณลูกค้าขาราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท รับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้ากับมาลัยกรค่ะ มาลัยกรนะคะผ้าขาวม้าสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ
รับกี่ผืนดีครับพี่
สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สีสันสวยงามสดใสทุกผืนทุกชิ้นค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะนำไปส่งมอบส่งต่อเนาะคุณลูกค้าขาเป็นของรับไหว้งานแต่งของรับไหว้ของขวัญของฝากผู้ใหญ่ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตอนนี้นะคะก็มีออเดอร์นะคะอยู่ ห้าสิบ ชิ้นนะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้นะคะ คุณพี่จ๋ามีแต่งานผ้าไทยสวยๆทั้งนั้นเลย สีสันสดใสค่ะ เน้นสีสันสดใสเป็นหลักคุณลูกค้าขาเพราะว่าเวลานุ่มนะคัดเลือกผ้าขาวม้านุ่มก็เลือกสีสันสดใสเป็นหลักเช่นเดียวกันคุณพี่จ๋านุ่มจะชอบแบบนี้มากกว่าเพราะว่านะคะ ส่วนใหญ่นะคะ คุณลูกค้านะคะนำไปส่งมอบส่งต่อแบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้านำไปส่งมอบส่งต่อเนาะก็จะมีแต่สีสันสดใสค่ะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย
เดี๋ยวนุ่มส่งสีอัปเดตให้
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอน สวยถูกใจแน่นอนกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้ามาลัยกร ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้าผ้าฝ้าย เนื้อนุ่มมากๆ คุณลูกค้าจ๋าราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ มีแต่สีสันสดใสค่ะนี่เห็นไหมสวยไหมคะ แต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะเห็นไหมนี่ สวยค่ะหมดยังข้างหลัง โอเคหมดแล้วนี่นะคะ คุณลูกค้านะ สวยสวยทุกพวงสวยทุกชิ้นค่ะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ราคาพวงละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท
มีสี่ตามที่ส่งให้คะ
ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ในรูปแบบของ packaging แบบนี้ด้วยใส่กล่องแบบนี้ด้วยเนาะราคาค่ากล่องนะคะ สามสิบ บาท ราคาค่ากล่อง สามสิบ บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะ มาลัยกรแล้วก็ใส่กล่องแบบนี้นะคะ ก็จะราคาเซ็ตละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบวกสามสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะในรูปแบบของมาลัยกรราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุณลูกค้าขอบพระคุณสำหรับคำถามที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามา เราก็จะได้นะคะ ตอบคำถามให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะใส่กล่องไม่ใส่กล่องบอกแอดมินได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ เรามีหลากหลายคอลเลกชันหลากหลายรูปแบบนะคะ คุณลูกค้าจ๋าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะ มาลัยกรผ้าขาวม้าที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามานะ ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคำถามที่คุณลูกค้าสอบถามเข้ามานะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่านะคะ อยากได้ผ้าขาวม้าแบบนี้แหละ แต่ไม่ต้องเป็นมาลัยกรก็ได้ คุณลูกค้าจ๋าราคาผืนละหนึ่งร้อยบาท ราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ติดต่อสั่งทำติดต่อสั่งซื้อคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าขาวม้าเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไป สั่งทำห้าสิบชิ้นขึ้นไปนะคะ ทางร้านนะคะก็จะจัดทำนะคะป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้ให้ฟรีนะ คุณลูกค้าคะห้าสิบชิ้นขึ้นไปราคาผืนละเก้าสิบบาทห้าสิบชิ้นขึ้นไปราคาผืนละเก้าสิบบาท คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยหนึ่งร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นสามร้อยชิ้น แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านนะคะจะจัดทำป้ายชื่อตรงนี้ให้ฟรีด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อได้ไหมสั่งซื้อได้ไหมได้เลยจ้ะพี่สั่งซื้อห้าผืนนะห้าผืนห้าร้อยบาท แต่ถ้าสั่งซื้อสิบผืนเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่ถ้าสั่งทำห้าสิบชิ้นนะคะ ทางร้านจะจัดจัดทำป้ายตรงนี้ให้ฟรีด้วยนะ แล้วก็ราคาผืนละเก้าสิบบาท โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ซีถาม
ถ้าเป็นงานออเดอร์
พี่เลยว่าใช้งาน
ถ้าเป็นงานออเดอร์นะ คุณลูกค้าจ๋า
ยังไงคะ
ทางร้านของเรานะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตเก็บเงินมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็งานเสร็จนะคะ ก็คุณลูกค้าก็จ่ายในส่วนที่เหลืออีกนะคะ ทั้งหมดเลยใช่ไหม แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ ในเรื่องค่าจัดส่งทางร้านของเราดูแลให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ขนาดหน้าผ้า เจ็ดสิบห้า เซน ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเนาะ อยากชมอยากช็อปรูปแบบไหน อยากได้เป็นมาลัยกร หรือว่าอยากได้ผ้าเป็นผืนก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะ มีแต่สีสวยๆค่ะเรานะคะเน้นสีสันสดใส เพราะว่าเราทราบว่าคุณลูกค้านะคะจะต้องนำไปมอบเป็นของฝากผู้ใหญ่ของรับไหว้งานแต่งแบบนี้ค่ะ เราจะจัดทำเป็นสีสันสดใสให้เลยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจะรับกี่พวง แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย วันนี้สั่งซื้อห้าพวงขึ้นไปคุณลูกค้าคะสั่งซื้อห้าพวงจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากเลือกสีเองต้องสั่งซื้อสิบพวงขึ้นไป คุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะ add ไลน์นำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านนะคะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมโอเคนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ถ้าชอบนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ มีมากมายหลากหลายรูปแบบมากๆคุณลูกค้าจ๋ากับงานผ้าไทยผ้าทอวันนี้ในรูปแบบของของรับไหว้นะคะ ของรับไหว้งานแต่งของที่ระลึกงานเกษียณคุณลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้เลย อยากได้รูปแบบไหน อยากได้ราคาเท่าไหร่ ใช้กี่ชิ้นนะคะ คุณลูกค้าใช้วันไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย มีแต่สีสันสวยงามค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เราก็รูปแบบงานพับเนาะ เป็นอะไรที่แบบว่า คลาสสิก
ใช่ค่ะพี่
นี่แล้วก็นุ่มมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้าขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเออถ้าเป็นช่วงเทศกาลสิงหาคมเนาะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ ศูนย์ห้าสองสี่หนึ่งสี่ห้าสามสี่ศูนย์ชื่อบัญชีคุณวรวุฒิบุญงาม
สิง สิงหาคมเนาะคุณลูกค้าขาเราทำเป็นมาลัยกรเป็นสีฟ้าดีไหม เนาะมอบเป็นของอ่านำไปเป็นแบบว่าเป็นเป็นมาลัยกรไปไหว้คุณแม่คุณลูกค้าขาราคาพวงละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะเดี๋ยวนุ่มจะจัดทำนะคะเป็นแคมเปญพิเศษเนาะจะมีผ้าใช่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีผ้าถุงด้วยดีไหมคะคุณลูกค้าหาเดี๋ยวเราก็เราก็จัดเป็นเซตกันอย่างเงี้ยเซตละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าขาเป็นเซตเริ่มต้นราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะมีมาลัยกรแล้วก็จะมีผ้าถุงสวยๆดีไหมคะเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลวันแม่ด้วยนะคะเดี๋ยวนุ่มจัดทำให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าสีนี้สวยจังเลยอ่ะมันเป็นฟ้าขาวมันเป็นฟ้าขาวนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าอยากได้รับไปแล้วใช่ไหมเราก็แกะเชือกตรงนี้แกะเชือกตรงนี้ออกใช่ไหมแกะเชือกตรงนี้ออกแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยนะสวยค่ะโอ้น้องเห็นแล้วแบบเออโอเคเลยนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย
โอนแล้วใช้สลิปพร้อมเขียนชื่อที่อยู่มาส่งให้น้องด้วยนะคะ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาสามารถนำเบอร์โทรเบอร์นี้นะไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบผ้าไทยรูปแบบไหนนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถรับดูรับชมนะคะผ่านช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนะคะจะจะมีผลิตภัณฑ์รุ่นไหนนะคะมาให้ชมให้ช็อปเพิ่มเติมกันอีกบ้างหรือว่าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนสามารถบอกมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาจะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ก็ได้หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้ได้ได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะ